ขับรถ BYD ATTO 3 5 เดือนกับอีก 8 วัน อยากรู้ไหมชาร์จไฟไปแล้วเท่าไหร่ แล้วค่าใช้จ่ายต่อกิโลเมตรเท่าไหร่ คลิปนี้มาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมกรณ์จากช่อง My Review ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกให้กับทุกคนได้รับรู้ว่า BYD ATTO 3 ของผมเนี่ยนะ มันขับไปถึง 33,007 กิโลเมตรแล้วนะฮะ โอ้โห ณ ตอนนี้เนี่ยผมขับไปแล้วเนี่ย 33,007 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ทุกคนดูที่หน้าจอรถผมเลยนะครับ มาหารกับ 158 วันเนี่ย มาดูว่าผมขับรถไปวันละกี่กิโลเมตรนะ เราขับวันละ 208 กิโลเมตร.9 ด้วยนะ จริง ๆ 209 กิโลเมตร เราขับไปไหนนักหนาเนี่ย <laughs> สาเหตุที่ขับไปเยอะนะครับ อย่างที่บอกว่าตอนผมมีรถน้ำมันเนี่ยไม่ต้องแปลกใจเลย ว่าทำไมค่าน้ำมันถึง 15,000 ถึง 18,000 บาทนะครับ เพราะว่าเราขับเยอะจริง ๆ เพราะว่าเราเนี่ยมีบ้านที่หาดใหญ่ก็จริง แต่เราต้องไปกลับไปกับสตูลเยอะนะครับ สตูลที่เราไปเนี่ยมันไม่ใช่อำเภอเมืองไง ถ้าอำเภอเมืองไปกลับตรงนี้มันแค่ 100 โลเท่านั้น แต่เราไปนู่นเลยที่มันกำลังจะติดกับจังหวัดตรังนะครับอำเภอทุ่งว่านะ มันก็เลยไกลหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วประกอบกับการที่เราออกรถคันนี้มานะ เราไปเที่ยวเยอะมากนะครับ ตั้งแต่ออกมาก็ขับจากหาดใหญ่ไปดอยอ่างขาง ขับจากหาดใหญ่ไปกับกรุงเทพ ขับจากหาดใหญ่ไปอีสานมาแล้วนะครับ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็ไปทริปยิบยับย่อยแถวๆนี้ครับกระบี่พังงาภูเก็ต สุราษฎร์ธานีพัทลุงนะครับ ไปกันเยอะมากจริงๆนะครับทำให้รู้ว่ารถคันนี้เนี่ยคุ้มค่าขนาดไหน เอาละผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงจะอยากรู้แล้วว่ารถคันนี้ จ่ายค่าชาร์จแบตไปเท่าไหร่แล้วเฉลี่ยแล้วกิโลเมตรละเท่าไหร่ที่เราจ่ายไปนะครับ เราจะมาฟังข้อมูลตรงนี้กันเลยณตอนนี้เนี่ยรถของเรานะก็อย่างที่บอกว่า 33,000 กิโลเมตรนะครับ ครั้งที่แล้วที่เราทำคลิปว่าขับไป 21,000 กิโลเมตรเนี่ยเราจ่ายค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะครับ ทุกคนคงได้ดูจากคลิปนั้นแล้ว มาคลิปนี้ครับเราจะสรุปรวบยอดให้กับทุกคนเลย สรุปแล้วเนี่ยนะครับ 5 เดือนกับ 8 วันที่ผมออกรถมาเนี่ยนะ สรุปแล้วผมชาร์จไฟไปทั้งสิ้นนะครับ เป็นเงิน 24,724 บาท 99 สตางค์นะครับ จริงๆ ปัดไป 24,725 บาทก็ได้นะครับ เฉลี่ยแล้วนะฮะ รถของผมเนี่ยตกกิโลเมตรละ 75 สตางค์นะครับ ในการขับรถตั้งแต่ออกมาจากศูนย์จนถึงณปัจจุบันนี้กิโลเมตรละ 75 สตางค์ กิโลเมตรละ 75 สตางค์เนี่ยดูเหมือนเยอะนะครับ เราไปเยอะตอนที่เราออกต่างจังหวัดอะต่างจังหวัดเนี่ยต้องยอมรับว่าเราจะต้องชาร์จไฟในช่วงพีคทั้งนั้นเลยนะครับ มันจึงเลยดึงค่าเฉลี่ยตรงนี้ไปให้ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วทีเนี้ยเราเนี่ยชาร์จไฟไปแล้วทั้งสิ้นนะครับ 5,170.76 หน่วยนะครับ ซึ่งเฉลี่ยแล้วไฟที่ผมชาร์จรถคันนี้เนี่ยนะอยู่ที่หน่วยละ4บาท78 สตางค์นะครับถ้าเราชาร์จ off-peak ที่บ้านเนี่ยมันอยู่ที่3บาท82 สตางค์ off-peak ที่ปั๊มเนี่ยมันอยู่ที่ 4.5 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าชาร์จช่วงแพงเนี่ยมันก็อยู่ที่ 7.5 บาทโดยประมาณนะครับซึ่งณตอนนี้เราก็คุมได้ที่มันอยู่ระดับนี้นะแน่นอนว่าถ้าเราชาร์จเฉพาะที่บ้านอย่างเดียวเนี่ยมันจะประหยัดมากๆนะครับนี่คือตัวเลขที่เราใช้จริงๆเลยนะครับเอาล่ะตอนนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่ารถของเราเนี่ยตอนนี้มีปัญหาอะไรหรือยังนะครับซึ่งเท่าที่ใช้ดูนะตอนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแบตก็ยังชาร์จเต็มร้อยอยู่ไม่รู้ว่าเสื่อมหรือไม่เสื่อมนะถ้าเสื่อมก็คงรู้ตอนเข้าไป service ที่ศูนย์บริการนะครับแต่เชื่อว่ายังไม่เสื่อมอย่างแน่นอนนะครับแล้วทีเนี้ยณตอนนี้ ดอกยางเป็นอย่างไรลงไปดูกันดีกว่า 33,000 กิโลเมตรยางสลับไปครั้งหนึ่งแล้วดอกยางเป็นยังไงบ้างครับเรามาดูกัน ก็ยังคงมีดอกมันเยอะอยู่นะครับคาดว่าน่าจะเปลี่ยนได้ตอน 70,000 กิโลนะ 70,000 กิโลเมตรนะครับประมาณนี้ทีนี้เมื่อขับไปสักพักหลายๆคนน่าจะเจอปัญหาของรถ BYD ATTO 3 เนี่ย ว่าขับไปแล้วแอร์เนี่ยมันไม่สู้แดด เราก็ยอมรับตรงๆว่าอันนี้เนี่ยไม่สู้แดดจริงๆเพราะว่าซันรูฟมันมีซันรูฟอะแล้วม่านตัวนี้มันกันได้ไม่เยอะครับร้อนมากๆครับตอนที่เราไปอีสานอะขับไปตอนนั้นเนี่ยยอมรับเลยว่าโอ้โหต้องเปิดแอร์อยู่ที่เลข 6 แล้วก็ต้องเบาอุณหภูมิไปที่ 21 องศานะครับทำให้รถเนี่ยกินไฟมากกว่าปกติเลยแต่ว่าพอกลับมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้สั่งซื้อนะไอตัวฉนวนกันความร้อนอ่ะมันช่วยกันความร้อนได้เยอะมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ เป็นยังไงฉนวนเห็นไหมแต่ตรงนี้มันอุ่นๆเห็นไหม แต่ตรงนี้อุ่นๆแต่มันช่วยได้นะครับปกติเนี่ยเวลาที่เราขับกลางแดดนะ เราแตะที่ม่านอ่ะมันจะอุ่น แต่ตอนนี้ที่ม่านเนี่ยสบายเลยควรจะซื้อฉนวนตัวนี้มาใช้นะครับถามว่ามันใช้งานยังไงมันก็ ติดกับไอเนี้ยเขาเรียกตัวจุ๊บที่ฝาของมันอ่ะตัวจุ๊บแล้วก็เราก็ติดไปเลยเป็นฉนวนนะครับหลายๆคนสงสัยว่าอ้าวติดอย่างเงี้ยไม่สามารถเปิดซันรูฟได้สิ แต่เปิดได้เดี๋ยวให้ดู นี่ เห็นไหม มันเปิดได้อย่างนี้เลยนะครับมันก็ไม่ได้ไปขวางกั้นอะไรมากมายอันนี้คือแกดเจิตแรกที่เราซื้อมานะครับแล้วก็อย่างที่2ที่ซื้อมาเนี่ยช่วยผมได้เยอะมากก็คือนี่ครับ เห็นไหม ปกติเราตั้งพระตรงนี้ ชืด แล้วเวลาที่มันเจอกระเด้งกระดอนมันก็จะ <laughs> อย่างนี้ครับ เราเอามาตั้งตรงนี้จบเลยปัญหาซึ่งตัวนี้ถ้าใคร จะตั้งของนะช่วยได้เยอะมากนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ช่วยชีวิตได้เยอะครับนี่ผมอยากจะบอกเลย พัดลมฮะ <laughs> เนื่องจากว่าข้างหลังเนี่ยนะ แอร์มันเนี่ยไม่ถึงมันเป็นสาย USB นะ ไอเย็นของแอร์เนี่ยมันมีเพียงแต่ว่าพัดลมของมันเนี่ยเบานะครับตัวเนี้ยเวลาที่เราออกต่างจังหวัดนะ เราจะเปิดแอร์แค่24เท่านั้นแล้วทีเนี้ยก็ใส่ตัวนี้ไปแล้วก็เปิดพัดลมนะครับเป่าให้ข้างหลัง ข้างหลังบอกว่าเย็นสบายจนสุดท้ายต้องปิดตัวนี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือช่วยปรับอุณหภูมิได้เยอะเลยเพราะว่าข้างหลังเนี่ยพัดลมไปไม่ถึงนะครับนี่คือ gadget ที่เราซื้อมา3อย่างเนาะไอ้ตัวนี้ตัวละเท่าไหร่นะ200 กว่าบาทมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะก็ไปหาซื้อได้ใน Shopee แล้วกันนะครับส่วนใครจะเป็นสปอนเซอร์นะก็ติดต่อมาได้นะ รีวิวให้ได้หมดเลยจ้า โอเค นี่คือทั้งหมดของรถเรานะครับและเดี๋ยวปิดซันรูฟก่อน สรุปแล้วเนี่ยนะครับขับ BYD ATTO 3 มา 5 เดือนกับ 8 วัน กับระยะทาง 33,007 กิโลเมตรเนี่ยนะครับก็อย่างที่เราเห็นไปเลยสำหรับเราถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากนะเพราะว่ารถคันเดิมของเราเนี่ยมันไม่ใช่ segment เดียวกันไงมันก็จะเป็นรถ 7 ที่นั่งไปเลย ตัวนั้นนะครับแล้วก็จะเป็นรถอีโคคาร์คันนี้ไปเลยนะครับซึ่งเราเนี่ยขับในเมืองเป็นหลักนะการขับในเมืองเป็นหลักเนี่ยก็อย่างที่เคยพูดไปหลายๆคลิปเลยว่าถ้าคันใหญ่เนี่ยกิโลเมตรละ3บาท30 สตางค์นะครับส่วนคันเล็กเนี่ยก็2บาท70 สตางค์เพราะว่ารถมันเก่าแล้วอ่ะคือบางทีเนี่ยขับคันนี้เนี่ยนะกินน้ำมันเท่ากับ <laughs> คันนู้นเลยเพราะไมล์ขับเยอะนะครับขับเยอะแล้วโอ้โหเติมน้ำมันแต่ละทีนี่ปวดหัวเลยนะครับแต่พอเป็น BYD ATTO 3 ที่เราขับเนี่ยนะเรายอมรับเลยว่า เฉลี่ยแล้วเนี่ยทั้งไปไกลไปใกล้หรือว่าอะไรเนี่ยครับตั้งแต่ออกรถมากิโลเมตรละ75 สตางค์เนี่ยนะมันช่วยเราประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าผมคิดกลมๆแล้วกันเนาะ ผมคิดกลมๆ 33007 คูณ คันนู้นแล้วกัน เพราะเราขับคันนู้นเป็นหลักนะครับกิโลเมตรละ3บาท ตอนนี้จริงๆแล้วเราต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับเป็น 99,021 บาทแล้วถ้าเรายังใช้รถน้ำมันอยู่นะแต่ตอนนี้พอเราใช้รถคันนี้นะครับเราจ่ายแค่ 24,724 บาท 99 สตางค์นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ารถของเราคันนี้ตั้งแต่เราออกรถ EV มาเนี่ยเราประหยัดได้ถึง 74,000 บาทโดยประมาณนะครับโอ้โหคุ้มค่าแค่ไหนก็ให้พวกคุณได้ลองดูแล้วกันคือถ้าผมพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีคนบอกว่า ไหน 74,000 บาทที่แกประหยัดไปเนี่ยเงินมันอยู่ไหนล่ะก็ต้องตอบว่าเอาไปผ่อนรถคันนี้ไง <laughs> คือหลักคิดของเราก็คือว่าเราออกรถ EV มาเราเสียค่าดาวอย่างเดียวนะครับโดยที่เสียค่าใช้จ่ายมากกว่าเดิมประมาณ 2-3,000 บาทต่อเดือนแต่ได้รถคันใหม่มาใช้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือหลักคิดของเรานะสำหรับเราเนี่ยถือว่าคุ้มมากนะครับและเดี๋ยวเราก็คงอาจจะต้องปล่อยออกไปสักคันหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าการจอดรถ3คันที่บ้าน มันเกรงใจเพื่อนบ้านนะคุณ <laughs> ยังไงก็ถ้าใครสนใจคันไหนนะฮะ ยกเว้น EV คันนี้ก็ติดต่อมาได้ทาง Inbox <laughs> นะครับ คือตอนนี้หลายๆคนคิดว่าเราเนี่ยเป็นเซลล์ของ BYD ไปซะแล้วนะครับ ถ้าเขาให้ผมเป็นเซลล์จริงก็ดีสิครับ ผมขายได้เป็น100คันเลย แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวอนาคตอันใกล้นี้นะ เราจะหารถคันอื่นมารีวิวบ้างนะครับ มาเทียบอัตราการกินไฟนะ ความคุ้มค่านะครับว่ามันเป็นอย่างไรเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอกันนิดหนึ่งนะครับ เอาล่ะวันนี้ผมกรจากช่อง My Review นะครับ ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ